ครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือ Formtraveller ที่เราได้ ติดตั้งไอ้ bottom platform อยู่นะครับ ซึ่งเราจะเราจะสังเกตได้ว่าการติดตั้ง bottom platform เนี่ยมันมี ลักษณะพิเศษตรงที่ว่าเราประกอบเป็นกลางอากาศเลย เราไม่ได้ประกอบที่พื้น เพราะว่าพื้นที่ของเราไม่มีนะครับ เราจึงจำเป็นต้องใช้เทคนิคทักษะแล้วก็ทางด้านวิศวกรรมเข้ามาช่วย คือการประกอบกลางอากาศประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ต้องมีคานที่เราใช้เป็นตัวช่วยเรียกว่า temporary support beam เนี่ยนะฮะขึ้นมาแล้วก็การ ทำงานกลางอากาศต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ งานความปลอดภัยใช้ระบบ safety harness แล้วก็มีตะขอเกี่ยว แล้วก็ใช้ระบบรอกในการ adjust ชั่วคราวให้ได้ หลังจากนั้นเราจึงเริ่ม bolting ต่างๆ ให้เรียบร้อยหลังนั้นจึงเอาบาร์ เข้ามาร้อยเป็น safety bar อีกทีนะครับ เดี๋ยวตอนตอนนี้เราเองก็ทำมันมาประมาณ ห้า วันแล้วในการประกอบกลางอากาศเริ่มตั้งแต่การติดตั้งตัว rear beam แล้วก็ตัว stringer ต่างๆปั๊บ rear beam แล้วก็มี support beam เอ่อ temporary support beam แล้วก็มี stringer แล้วก็มีสุดท้ายแล้วก็ประกอบ front beam นะครับ ตอนนี้ เราประกอบเสร็จแล้ว ทีมงานยอดเยี่ยมมากๆครับทำงานกลางอากาศ แล้วก็มีความ ชำนาญทักษะ สูงมาก โอเคครับ ยอดเยี่ยมมากครับ ขอบคุณมากๆครับ งานนี้สำเร็จแล้ว
อะไรดีกว่า ผ้าใบหรือ ไม่หรอกมันนี่ ตัวละห้าร้อยโล รวมแล้วอ่ะ ได้เพราะว่ามันไม่ถึง สองตันห้าหรอกเพราะว่า ตัวนี้ขึ้นมาเมื่อวานผมยกมามันแค่สองตันเอง
อ่าต้อนไปทางหน้า เดี๋ยวโยนทำมางี้เราก็ต้องดึงมาหาเรานะแล้วปลายฝั่งนู้นเข้านะ ไม่ไม่เอาเชือกมานี่เอาเชือกมานี่เอาปลายไปนู่น เออ อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้อง เออ control ไว้ control ไว้อย่าวิ่งมาก เดี๋ยวก็วิ่งกลับมาอีกแหละ <laughs> เนี่ย เออ
หน้าไปหน้าหน้าขวา หน้าไหลขวาไปเรื่อยๆขวาไป ขวาไป ขวาเบาหลังด้วยหลังหลังหน่อย
วางแล้วนะครับ
ดูนี่แรกวัด
โน่นเลยลอก เออแต่เดี๋ยวลองหยอดมาดูพี่มันเป็นรูบังคับข้างบนนะเราก็ต้องให้มันเข้าข้างบน โอ้โหสวยงามมาก ลงมา ขยับตรงนี้ข้างในพี่ตัวนอกไว้ก่อน
ตัวไหนก็ใกล้เคียงอาจจะ
อ่าตัวในโอเคเอาในก่อน เอาตัวไหนได้ก่อนสองตัวพอถือว่า safe ปลอดภัย ครับเอาให้ได้ก่อน พูดทำ
อะไรนะ
อ่าเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ
อ่า อย่านะ
Yeah, we are here ready. First one, success. Alright, thank you guys. Team very good. ไม่หรอกครับมันอยู่มันอยู่เหนือบีมสี่ร้อยนั่น เออ เอาละเข้าไปเลยเข้าไปเลย control ด้วย control อ้าวไหลเข้าไปไหลเข้าไป หลังลอกนิดนึงหลังลอกนิดนึง หลังลอกนิดนึงให้กลางๆหน่อย อย่าเวียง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  โอเคสวิงขวาไปสวิงขวาไปเรื่อย เอาเลี้ยงมาหน่อยเลี้ยงมาหน่อยเบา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  เอาให้นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนพอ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 ก่อน ตอนนี้เราก็ใส่ temporary beam เข้าไปอีกหนึ่งตัว ครับเห็นไหมครับ ฟ้ามืดครึ้มนะครับเพียนี้ฟื้ไปดูตรงนู้นนะครับ สาวน้องกำลังลงเหล็กอยู่นะครับ The front beam is just temporary. This behind beam is the real beam. Okay, it's just temporary beam. Hang it out, and you can see after we pressing the stringer beam. Da, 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 like this. So beautiful. You try to get it done. เออ น็อตโยงบน หัวแดง เริ่มใส่คานแล้วนะครับ นิ่งมาก นิ่งมาก เดี๋ยวประกอบแคมนะครับ อ่าเอาไป ช่วยจับบาร์ด้วยครับ พอก่อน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  ไปช้าไปช้า
แต่บางช้านะ บอก เอาเชือกมัดโซ่น่ะ มัดหางโซ่น่ะดึงง่ายกว่า
เดี๋ยวแก้ไม่ได้อ้าวโอเค เขาบอกเอาเชือกงัดมัดหางโซ่จะแก้ง่ายกว่า
นั่นเรามามัดหางโซ่น่ะดีกว่านะ
เข้าฝั่งเดียว นี่ครับวางตรงเสร็จแล้ว โอเค เอาปลายเชือกมาทางเรานะ เบียดไปเบียดไป
เดี๋ยวรอไฟแดงนิดนึงเดี๋ยวเบรกไปรอก่อน
โอเคเบียดไป โอเค no problem เบส เฮ้หมุนหมุนมาหาเรา ครับโอเคเบียดไป หมุนมาหาเรา มันมีเลย เอาอีกแล้วชอบชอบอีกแล้ว เอามาขนานไว้กับตัวหน้าทัดเนี่ยครับ เอาสวิงขวาไปสวิงขวาไป ดูบีมดูบีม ไปขวาไปขวาไป ไปกลางทัดข้างหน้านะฮะ พร้อมไหมครับพี่ อ่าปลายปลายเทียบเทียบก่อนเทียบเทียบก่อนอย่าให้ปลายโผล่ อ่าสวิงขวาไป ปลายยังไม่พ้นหรอก อู้ พี่ control หน่อย control หน่อย ดึงหน่อยลุงดึงหน่อยเอาเลียมาหน่อยเลียมาหน่อยเลียก่อนเลียก่อนเลียก่อนเลีย เลียแป๊บหนึ่งเลียนิดนึงนะครับเลียนิดนึง อ่าอย่าเพิ่งหน้าลอกอย่าเพิ่งหน้าลอกเดี๋ยวรอการจราจรนิดนึงครับเดี๋ยวรอจราจรแป๊บหนึ่ง standby ขวามือสวิงเอ่อสวิงขวาไปก่อน เอาได้ได้เลยนะเอาโอเค สวยงาม พอก่อนครับพอก่อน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  เบรกขึ้นไปครับเบรกขึ้นไป เบรกขึ้นไปนิดนึง เบรกนิดนึงเบรกนิดนึง เป็นไงบ้าง ครับงานติดตั้งแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวเราจะลื้อไอ้ตัว temporary ตัว support beam นั้นออกนะหลังจากที่เรา ล็อกด้วยน็อตกับ beam ตัวจริงเสร็จแล้วเนี่ยนะ ครับสำหรับงานหลักๆ งานหลักๆ ก็ได้จบแล้วครับ main beam ทั้งสองตัวทั้ง front และ rear beam แล้วก็ตัว stringer ต่างๆสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็มีการ bolting กับตัว walkway platform อะไรต่างๆ เข้าไปนั้นตัวที่เราสามารถทำได้ง่าย แต่ตัวที่ยากจริงๆ ก็คือการติดตั้ง main steel beam ของตัวเอ่อ bottom platform ของ Formtraveller ซึ่งเราเห็นว่านี่คือแม่น้ำและนี่คือสะพานที่มีการใช้สอย และฝั่งนู้นก็มีสะพานอีก เราไม่สามารถที่จะมาประกอบที่พื้นได้นะครับ ดูนะมันยื่นออกมากี่เมตรนะครับ ประมาณสักหกเจ็ดเมตรเลยนะครับ บนถนนเนี่ยเราไม่สามารถประกอบที่นี้เราต้องประกอบชิ้นต่อชิ้นกลางอากาศนะฮะนั่นก็มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้างานด้วย ถ้าเรามีพื้นที่ฟรีๆเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาครับมัน regulation ในการติดตั้งอันนี้มัน in regulation นะฮะ irregulation มันมันมันไม่มีระเบียบแบบแผน เราต้องใช้กึ๋นทักษะประสบการณ์ต่างๆ เข้ามาช่วยแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ แล้วทีมงานที่มีคุณภาพ ขอบคุณทีมงานมากๆเลยนะครับ